อยากกินมะม่วง
ได้มาสามลูกนี่แหละที่เราโค่นต้นมะม่วง
โค่น โค่นต้นมะม่วงเพื่อกินมะม่วง
ป่าราบเลย
ในส่วนที่ สี่สิบสาม ของวันนี้นะฮะเราก็มาปรับทัศนียภาพกันหน่อยนะฮะวันนี้เราก็ได้ขุดตอออกครับเป็นตอไม้ลำไยเนาะหลายๆคนบอกว่าอยากให้ผมปูหญ้านะครับผมจัดให้นะฮะแต่ก่อนที่เราจะปูหญ้านะครับเราก็ต้องตัดรากไม้ออกก่อนนะครับเพราะว่าตอเขาโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับมันจะปูไม่ได้เนาะวันนี้ผมก็ได้ลองรีวิวเลื่อยโซ่ของมาซารุดูนะครับพร้อมปักตะกร้าด้วยนะเห็นหลายๆคนบอกว่าฟีดจะตกนะครับเวลาเราปักตะกร้านะฮะผมเองก็นั่งลุ้นเหมือนกันครับตอนแรกยอดดูแค่ สี่ห้าพัน คนเองนะครับคิดในใจครับเอาแล้วฮะไม่ดันฟีดให้ผมแน่ๆเลยนะแต่ตกเย็นมาครับยอดวิวก็ถึงแสนเหมือนกันนะครับคนดูเป็นแสนแต่ก็ยังไม่มีคนซื้อนะครับไม่น่าปักเหมือนกันเนาะเมื่อเราตัดตอไม้เสร็จนะครับผมก็ชวนพี่ไก่มาทำตรงจุดนี้นะครับเพื่อทำเป็นห้องไว้แขวนเสื้อชูชีพนะครับที่ผมกำลังสั่งมานะฮะก็ทำการปรับระดับนะครับโดยใช้เครื่องเลเซอร์ของมาซารุเขานะฮะเพื่อทำการเทปูนลงไปนะครับกำลังทำงานกันอยู่นะครับก็มีพี่ เอฟ ซี เขามานะครับผมเองก็ลืมชื่อพี่เขานะครับขออภัยจริงๆนะครับก็เสียดายครับพี่เขาอยู่ในแป๊บเดียวครับเขาต้องไปทำธุระต่อนะฮะก็ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยือนกันนะครับผมกับบ้านต้นไม้ของเราเนาะเมื่อพี่เขากลับนะครับเราก็มาทำงานกันต่อนะฮะนี้พี่ไก่ก็มาเล่นงานปูนกันบ้างนะครับแกก็น่าจะเป็นทุกอย่างเหมือนกันนะครับพี่ไก่ผมว่าผมจะลองหารถไฟมาให้แกปะยางดูบ้างนะฮะก็ถือว่าใช้เวลาพักใหญ่เหมือนกันนะครับกว่าจะได้นะฮะมันจะเสียเวลาตรงที่ว่าเราปรับพื้นปรับระดับครับมันไม่เท่ากันแล้วก็อีกเรื่องนึงครับต้องใช้แรงคนในการผสมปูนนะครับก็เลยช้านิดนึงนะตกสี่โมงเย็นมาครับผมก็ชวนพี่ไก่มาตัดต้นไม้นี้นะต้นไม้นี้เป็นต้นมะม่วงนะครับผมว่ามันดูสูงและเอียงไปฝั่งขวาแล้วครับผมว่าจะตัดให้มันแตกใหม่ครับและน่าจะด้วยเหตุผลอีกอย่างหนึ่งนะครับคือต้นมะม่วงมันสูงกว่าตัวบ้านที่เราทำไว้นะครับกลัวฟ้าผ่าเนาะแต่ถ้าเอาจริงๆครับเรื่องฟ้าผ่าเนี่ยฟ้าไม่เคยผ่าหมู่บ้านเราเลยนะถึงแม้ว่าหมู่บ้านเราจะอยู่บนเขาก็จริงนะฮะแต่เนื่องด้วยหมู่บ้านของเราเนี่ยโอบล้อมไปด้วยแบบว่าต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมากเลยครับเป็นสัมปทานป่าสักนะฟ้าเลยมีที่ลงที่อื่นๆมากมายนะครับหมู่บ้านของเราก็อาจไม่ใช่ตัวเลือกของฟ้าผ่าเนาะ แต่ตัวเลือกของหลังคาไม่รอดครับผมโดนกันไปเต็มๆเลยฮะแต่ก็ถือว่าหลังคาอึดทนเหมือนกันนะครับหลังคาสังกะสีเก่าๆเนี่ยก็ยังไม่พังนะครับแต่พังตรงช่วงปลายๆนะครับเพราะว่าไม้เขาผุแล้วการตัดต้นมะม่วงในครั้งนี้นะครับก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือของมาซารุเหมือนเดิมครับก็จะขาดไม่ได้อยู่แล้วครับเลื่อยโซ่ของมาซารุนั่นเองไก่เอาไปตัดข้างบนเครื่องนึงครับน้าก็ใช้อีกเครื่องนึงในการเออเลื่อยข้างล่างนะครับก็ขนาดไม้แห้งยังตัดง่ายๆนะครับแล้วไม้สดจะไปเหลืออะไรครับมันง่ายกว่าเยอะเลยนะคลิปผมอาจจะรีวิวและปักตะกร้าไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขานะครับแต่อย่างน้อยๆนะครับทุกคนจะได้เห็นการทำงานของพวกเราครับและตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเวลาเลือกใช้เครื่องไม้เครื่องมือของมาซารุนะฮะการตัดต้นไม้ในครั้งนี้นะครับไม่ยากครับผมแต่ที่ยากที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะเห็นว่าทุกคนดิ้นๆอยู่แบบนี้ไหมครับนั่นคือมดแดงนั่นเองครับผมต้องทยอยเข้าออกเข้าออกอยู่แบบนี้ฮะมดแดงเยอะนะครับตั้งห้าลังนะครับต่อให้ช่างไก่ของเราจะเก่งขนาดไหนครับก็แพ้มดแดงอยู่ดีนะฮะเรื่องนี้บอกเลยว่าหลายๆคนก็ต้องยอมเหมือนกันนะครับต่อมาพี่ไก่ก็ได้เห็นว่ามีจังหวะพอดีนะครับได้เครื่องไม้เครื่องมือมาใหม่นะฮะกรรไกรตัดกิ่งแบบไร้สายแกก็เลยเอามารีวิวแล้วก็ปักตะกร้าในช่องแกนะฮะใครที่อยากสนับสนุนพี่ไก่นะครับอยากให้พี่ไก่มีรายได้บ้างนะครับในเรื่องของการทำงานแบบนี้นะฮะก็ไปติดตามแกได้ครับชื่อพี่ไก่เขาเลยครับพี่ไก่ทำไปเรื่อยฮะใน TikTok เนี่ยแหละครับใครคิดถึงเครื่องไม้เครื่องมือของมาซารุนะครับก็ไปซื้อในช่องแกเอาครับพี่ไก่ของเราจะได้มีกำลังใจมากขึ้นนะคืออารมณ์แบบว่าได้ทำงานไป รีวิวสินค้าไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีรายได้ด้วยเงี้ยโอ้โหแกน่าจะชอบน่าดูนะติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับพี่ไก่ทำไปเรื่อยฮะเผื่อคนที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับดูคลิปผมจบแล้วจะได้ไปดูคลิปของพี่ไก่ได้ด้วยนะครับในวันนี้นะครับเราก็ตัดกิ่งมะม่วงมาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยขนเอาแล้วกันนะฮะมันเย็นแล้วนะเมื่อเราตัดต้นมะม่วงลงมาเราก็เห็นว่ามีลูกมะม่วงอยู่ประมาณ
นะฮะ
สี่ห้า ลูกครับเอามากินกันเลยนะฮะต้นนี้อร่อยเหมือนกันนะครับอยู่หน้าบ้านผมเองแท้ๆผมยังไม่เคยกินเลยนะคือผมคิดว่ามันเปรี้ยวนะครับผมเลยแบบไม่อยากกินเนาะแต่พอพี่ไก่เขาเอามากินรอบที่แล้วครับผมลองชิมดูอร่อยเฉยเลยนะฮะ
นี่แหละ ที่เราโค่นต้นมะม่วง
โค่น โค่นต้นมะม่วงเพื่อกินมะม่วง
ป่าราบเลย
อยากกินมะม่วง
ได้มาสามลูก
ผลงานในวันนี้ในการตัดต้นมะม่วงของเราก็ดูแบบว่าโล่งขึ้นมาเยอะพอสมควรเหมือนกันทำให้บ้านต้นไม้ของเราโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปในบ่อยครั้งนะครับผมเป็นคนอะไรที่ไม่ค่อยชอบอะไรรกๆสักเท่าไหร่นะครับผมชอบตัดทิ้งหมดเลยนะฮะเผื่อด้านบนเขาตังมาให้แล้วเขามองไม่เห็นหลังคาบ้านผมอะไรเงี้ยก็อดนะฮะประมาณนั้นนะฮะในวันเสาร์นี้นะครับผมว่าน่าจะเริ่มปูหญ้าแล้วผมถ่ายทำวิธีการปูหญ้าให้ดูแล้วกันนะและนี่ก็คือภาพในมุมสูงนะครับของหมู่บ้านของพวกเรานะฮะเมื่อเข้ามาจากถนนใหญ่ครับก็ต้องผ่านเขาสองลูกนะครับก็ขึ้นเนินอย่างชันเลยนะฮะเมื่อขึ้นเนินมาแล้วจะเห็นตรงทางเข้าหมู่บ้านเรานะครับฝั่งซ้ายหลังคาสีส้มๆเนี่ยจะเป็นสำนักสงฆ์นะครับใครยังไม่รู้นะครับว่าหมู่บ้านเรามีสำนักสงฆ์ด้วยนะครับเข้ามากราบไหว้ได้นะครับสวยเหมือนกันเนาะขับตรงเข้ามาเรื่อยๆครับก็เจอสะพานข้ามคลองหนึ่งคลองนะฮะแล้วก็ตรงมาอีกนิดนึงก็จะเจอบ้านผมแล้วครับส่วนบ้านต้นไม้ก็จะอยู่ข้างในบ้านผมไปเลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวนะครับติดกันเลยนะครับก็เสียดายเหมือนกันนะครับยังไม่เสร็จดีนะครับเลยยังไม่เปิดให้เข้าชมนะฮะเสียดายวันหยุดยาวด้วยถ้าจริงๆจะมาก็มาได้ครับแต่พวกผมอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับเพราะผมต้องทำงานด้วยนะก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับในการดูแลแขกผู้มาเยือนนะแต่ถ้าทุกคนไม่ซีเรียสในเรื่องของการบริการและการดูแลนะครับมาได้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเปิดน้ำใส่สระไว้รอแล้วกันนะฮะขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม
นะฮะ